สวัสดีครับ พบกับช่องกะแด๋มออนทัวร์ครับ วันนี้พามาดูหญ้าไม้กวาดกำลังออกดอก หลังจากที่รีวิวไปเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วที่กำลังรดน้ำ ตอนนี้ก็ออกดอกใกล้จะได้ตัดน่าจะอีกประมาณ ไม่เกินอาทิตย์นี้แหละครับ ก็จะได้ตัดประมาณสัก สี่ห้า วันนี้แหละ ดูจาก จากที่เขาออกหมดแล้ว ก็น่าจะ น่าจะใช้เวลาไม่มาก เขาออกหมดแล้ว อย่างนี้ก็สามารถตัดได้ถึงแม้จะ ติดตรงคอนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ลักษณะอย่างนี้นี่ถือว่าออกหมดแล้ว ออกหมดแล้ว อย่างนี้ก็ออกหมดแล้ว เกสรวายแล้ว ก็ถือว่า เร็วครับ ใช้เวลาจากรดน้ำมาแค่สิบ วัน สิบกว่าวัน ก็ถือว่าไม่ เพราะว่าอายุที่เขาจะได้ตัดก็คือ ห้าสิบห้า วันเขาก็ได้ตัดแล้ว ถ้าฝนตกแบบนี้ก็น่าจะเร็ว ใช้เวลาไม่มากเท่าไหร่ต่อการตัด ถือว่าให้ผลผลิตไว ทันกับ เหตุการณ์หน่อย ทันกับ สภาพคล่องของการใช้เงินหน่อย เพราะว่า ถ้าต้องการเงินไวก็คือ นี่เนี่ยน่าจะเป็นพืชที่ไวที่สุด พอๆกับ ผัก ที่นี่จะทำผักกาดหัวด้วย ส่งโรงงานกับส่งตลาด ก็มีหลายตลาดไปเชียงใหม่ ไปพิษณุโลก ไปขอนแก่น ไปสระบุรี ปากช่อง โคราช แล้วก็สี่มุมเมือง แล้วก็ลงไปถึงราชบุรี ตลาดศรีเมือง ก็อาจจะลงไปถึงนครศรีธรรมราช คือไปเยอะ แล้วก็ส่งตลาด โรงงานเค็มก็ที่สุโขทัย กับที่เจ็ดเสมียนราชบุรี เอามาเอามาเข้าเรื่องไม้กวาดกันต่อ อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ น่าจะ ก็ถือว่าออกดอกเร็ว ยังก็ยังมีเหลือรุ่นหลังๆที่ออกแบบนี้ ก็คือถ้าถ้าไม่รีบร้อนก็ตอนตัดละเว้นเข้าไว้ แล้วพอตัดไปได้หลายๆวัน พอวันสุดท้ายประมาณสักวัน ตัดไปได้สักห้าหกวัน อันเนี้ยเขาก็จะออกหมด แล้วเราก็ย้อนกลับมาตัดได้ อย่างเงี้ย สามารถย้อนกลับมาตัดได้ คือไม่ไม่เสีย พอย้อนมาตัดเสร็จแล้วก็ถางตอ เพื่อจะเอาตอเป็นรุ่นที่สอง เหมือนกับ ตัดอ้อย อันนี้ก็ได้ตอสองตอนนี้นี่ เดี๋ยวให้ให้ชมอันนี้ แปลงนี้นี่ อันนี้เป็นตอที่สี่ เนี่ยตอที่สี่แล้ว ตอที่สามตัดไปแล้ว อันนี้คือตอสามนี่ นี่ตอสามก็ ใช้ได้สวยดี ถือว่าไม่ต้องลงทุนเยอะก็แค่ถางตอ แล้วก็แถกร่อง ใส่ปุ๋ยนิดหน่อย แล้วก็ถ้ามีฝนอย่างนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำ ก็คือประหยัดไปเลยเรื่องน้ำไม่ต้องพูดถึงแล้ว ฝนตก มา สองสาม ครั้งนี่สามารถอยู่ได้เป็นครึ่งเดือน ก็เท่ากับอายุไม้กวาดพอดีก็ไม่ต้องรดแล้ว คือสามารถอยู่ได้ยันอย่างก็แปลงนี้นี่ ที่จะตัดอีกประมาณสักห้าวันเนี่ย ก็ไม่ต้องรดน้ำอีกแล้ว คือพอเลย แปลงนี้นี่รดน้ำสองครั้ง คือก่อนที่จะรีวิวนะ่ะ รดไปครั้งหนึ่ง แล้วก็พอมาตอนรีวิวนะรดอีกครั้งหนึ่ง เอ๊ะใช่ไหม ตอนรีวิวรู้สึกจะเป็นรดครั้งแรกนะ แล้วก็ไม่ได้รดอีกเลยใช่ใช่ใช่เป็นรดครั้งแรก อันนี้รดครั้งเดียว รดตอนที่เดินรีวิวตอนที่แท็กล่องแล้วก็เดินถ่ายไป แล้วก็พอดีมาช่วงครั้งที่สองนี่ฝนตกมาให้ พอประมาณไม่แรงเท่าไหร่ก็ถือว่าใช้ได้เลย ก็เลยไม่ต้องรดอีก แล้วก็มาเมื่อวานสองวันในฝนตกเยอะ ก็เลยไม่ได้รดเลย อันนี้จะเป็นพันธุ์ กึ่งสูงนิดหน่อย ก็สูงแค่แค่หัวเลย ตะเลิดนิดหน่อยอันนี้ยืนอยู่บนถนนก็ถนนก็ไม่สูงเท่าไหร่ ก็ถือว่า ใช้ได้ไม่ใช่พันธุ์สูงเหมือนรอบที่แล้ว ก็เตี้ยหน่อย ถ้าพันธุ์เตี้ยเขาจริงๆถ้าโดนฝนเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ฟอยเขาจะยาวใช่ไหมฟอยจะยาว และจะออกไม่ค่อยสุดคอ ถ้าถ้าให้สุดจริงๆก็คือ เนี่ยต้องรออีกหน่อยหนึ่ง อีกประมาณ สองวัน สองถึงสามวันนี่แหละเขาก็จะโผล่ขึ้นมาสุดสุดตรงนี้พอดี จากจากตรงนี้เนี่ยเขาก็จะโผล่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งมาสุดแค่ตรงนี้ ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดไม่สุดจริงๆก็ลอกเอาหน่อยนึง ก็ลอกได้ เขาจะไม่สุดอย่างนี้เหมือนพันธุ์สูง เนี่ยเขาจะไม่สุดอย่างนี้เหมือนพันธุ์สูง ถ้าพันธุ์สูงก็จะสุดเราก็จะฉีกตรงนี้ออกแล้วก็ตัด เนี่ยถ้าสูงมากๆเขาจะส่งก้านยาว เนี่ยก้านช่วงนี้เขาจะยาวเนี่ย ยาวเยอะ ก็จะได้ก้าน แต่ว่าฟอยเนี่ย พันธุ์สูงจะไม่ยาวเท่าไหร่ใช่ไหม พันธุ์เตี้ยเขาจะยาวกว่าใช่ไหม ฟอยเขาจะยาว ถ้า แต่จริงมันคืบคืบเกือบสองคืบเลย แต่เนี่ยเขาจะได้คืบหน่อยๆเขาจะได้คืบหน่อยๆ ก็ใช้ได้ ดีทั้งสองพันถ้าปลูกผสมกันระหว่างเตี้ยกับสูงจะได้เขาเรียก ที่นี่เขาเรียกได้สองชั้น คือพันธุ์สูงกับพันธุ์เตี้ยเขาจะไม่เคิมกัน เขาก็จะอยู่ในพื้นที่เดียวกันได้ เนี่ยหน้าฝนจะเป็นอย่างนี้นิดหน่อย คือเม็ดเขาจะมีน้ำหนักเขาจะงอตรงนี้ เนี่ยมันเวลาเข้าฟ่อนก็จะยากนิดนึงถ้าคนไม่เป็นแต่ถ้าเป็นแล้วก็เข้าง่ายเก็บง่ายเนี่ย เห็นไหมจะงอ เขาจะงอหน่อย เพราะว่าน้ำหนักเม็ดเนี่ยเขาพออุ้มน้ำแล้วมันจะเยอะ ทำให้ตรงนี้งอ แต่ถ้าเป็นพันธุ์ ที่ฟอยไม่ยาวเท่าไหร่เขาก็จะไม่งอ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะไม่งอ ก็จะได้ ได้เข้าเวลาเวลาเข้าฟ่อนเราจะเข้าง่าย แต่ก็ไม่เยอะถือว่าไม่เยอะ เนี่ยขนาดนี้ก็ไม่งอถือว่าใช้ได้อยู่ไม่งอเลย รวงใหญ่ อย่างนี้ก็ได้น้ำหนัก ตากแล้วก็ยังพอได้อยู่ อย่างนี้ยังออกไม่หมดดี แต่ก็อีกสองวัน ประมาณสองวัน สองถึงสามวันเนี่ยเขาก็จะออกหมด ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจสำหรับ จะบอกว่ายังไงเดีย สำหรับหมู่บ้านนี้เลย หมู่บ้านนี้หรือว่า น่าจะเป็นตำบลนี้ ในเขตนี้น่าจะมีสอง สอง สองจังหวัดที่เป็นรอยต่อกันเนี่ย ระหว่างจังหวัดกำแพงเพชรกับจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยสองฝั่ง จะเป็นเนี่ยนะเป็นสองฝั่งแม่น้ำฝั่งทางนู้นก็จะทำฝั่งทางนู้นจะเป็นกำแพงเพชร ฝั่งนี้จะเป็นนครสวรรค์ เนี่ยต้นไม้ใหญ่นู้นนะ ที่เห็นนั่นนะนั่นนะอันนี้เป็นฝั่งกำแพงเพชรคือฟากแม่น้ำ ฝั่งฝั่งทางนี้ก็จะเป็นนครสวรรค์ ถือว่า ในขนาดนี้ก็โอเค สำหรับปีนี้แล้งมาก นี่ฝนเพิ่งจะมาตกได้สามครั้ง รวมทั้งเมื่อวานเมื่อวานนี้แลดูเหมือนกับจะไม่ตกก็พอดีก็ได้ได้ตกลงมา ก็ถือว่า เกษตรกรเรายิ้มได้ เริ่มลงไถเริ่มเตรียมหยอดข้าวโพดกันคนที่จะหยอดข้าวโพดเริ่มปลูกมันกัน ก็ทำไงได้เกิดมาเป็นชีวิตของ ทำเกษตร เมื่อ รอน้ำฝนพอฝนมาก็ต้องทำแต่ถ้าใครที่มีน้ำ ก็ไม่ต้องรอฝนก็ทำได้เลย แต่พืชบางตัว ที่ใช้น้ำเยอะก็จะไม่ทำกันอย่างเช่นหน้าแล้งถ้าทำกันก็คือข้าวอย่างเงี้ย ใช้น้ำเยอะหน่อยเราก็จะไม่ทำกันเราจะหยุด แล้วก็ข้าวโพดอาจจะใช้น้ำเยอะรองข้าวหน่อยหนึ่ง แต่เราก็เราก็ไม่ทำกันเพราะว่าข้าวโพดจะใช้รดน้ำอยู่หลายครั้งมาก เนี่ยอย่างกระแปลง แปลงเนี้ย ก็รดน้ำหลายครั้งอยู่ เป็นข้าวโพดข้าวโพดโพดหวาน แต่ถ้าไม้กวาดนี่ เท่าที่เคยทำอยู่รดน้ำสูงสุดเลย ต่อต่อการตัดหนึ่งครั้งต่อต่อก็จะลดอยู่ประมาณสามครั้ง แต่ถ้ามีฝนลงมาช่วยบ้างก็อาจจะเป็นครั้งเดียวอย่างคราวคราวเนี้ย ก็ลดแค่ครั้งเดียว อย่างแปลงนี้นี่ ไม่ได้ลดเลยก็ถือว่า ดีไปเพราะว่าตอนเล็กๆเขาไม่ต้องการน้ำมาก เพราะว่าถ้าให้น้ำเยอะเขาจะต้นเรียวแล้วก็เหลือง การออกดอกก็จะไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ต้องให้เขา เขาเรียกว่าอั้นต้นบ้าง แล้วต้นเขาก็จะไม่สูงเรียวก็จะอั้นก็จะต้นใหญ่หน่อย ก็จะได้ ได้ช่อออกมาเป็นพงเขาเรียกมีการแต่งต้นกัน คือให้เขา ไม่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 กินน้ำมากเกินไปจนกระทั่งเสีย ไม้กวาดนี่ไม่เหมือนกับพืชอื่น ไม่สามารถจะให้น้ำเยอะได้ ถึงทำหน้าฝนไม่ค่อยสะดวกการคุมน้ำมันยาก แต่ถ้าหน้าหน้าแล้งเนี่ยการคุมน้ำก็จะง่าย ก็ถือว่า ทำให้เกษตรกรเรา มีอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง ที่สามารถอยู่ได้ ถ้าแล้งไปเราก็จะทำพืชนี้ยาวกันหน่อยคือจะทำกันหลายครั้ง อาจจะเป็น สี่ครั้ง อย่างเงี้ยสามครั้งสี่ครั้งแต่บางคนก็อาจจะ สองครั้งหรือสามครั้งแล้วก็ไถทิ้งไถตอทิ้งเพราะว่า เขาจะตอเขาจะแก่การแตกเขาก็จะน้อยลง การแตกต่อต่อกอเขาก็จะคือกอเขาจะแก่มาก จากที่แตกสี่ต้นห้าต้นก็จะเหลือสองต้นหรือต้นเดียวหรือตายไปเลย ก็เลยต้องไถเอาใหม่ แต่การไถเอาใหม่ก็คือใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่คือหมักดินแล้วก็ไถต้นเขาจะผุง่ายกว่าต้นข้าวโพด พอ ดินได้ก็หย่อนให้น้ำแล้วก็หย่อนใหม่เลยเขาก็จะขึ้นใหม่ เขาจะไม่ค่อยแพ้ต้นกันเท่าไหร่ ก็ข้อดีของเขาก็มีหลายอย่างเหมือนกัน ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เอาไว้พบกันคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ สวัสดีครับ